สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนสวัสดีผู้ปกครองที่ได้ดูแลนักเรียนเป็นอย่างดีนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับมาก็จะมาสอนในเรื่องของการบวกนะ สองหลักนะครับนะการบวกสองหลักนั่นเอง นะ เรามาดูสักข้อหนึ่งนะครับนะ ว่านักเรียนจะทำได้ไหมนะเรามาดูก่อนนะ โจทย์เขาให้มาว่านะครับนะตัวตั้งที่โจทย์เขาให้มานะครับนะก็จะเป็น42นะครับจำนวนทั้งหมดของเขาอ่ะ42นะครับนะเนี่ยคือจำนวนที่เขาให้มานะครับนะ ฉะนั้นหนึ่งหมัดเนี่ย จะอยู่10 20 30 40แล้วก็อีก2นะครับนะก็จะเป็น42นะครับ นะแบ่งไปเลยนะครับ แล้วก็5ตรงนี้คือเขาจะให้เรามาบวกกันนะครับ5นี่ให้เรามาบวกกันนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะบวกในลักษณะที่เป็นรูปธรรมอะไรประมาณนี้นะครับเห็นรูปธรรมแล้วก็มาบวกกันนะครับนะ เราก็จะได้อีกแบบหนึ่งนะครับนะก็จะได้ นะ <coughs> ในรูปแบบหนึ่งนะครับนะ แต่วันนี้จุดประสงค์ที่ครูมะจะสอนนะครับก็จะเป็นการบวกใน การตั้งนะครับเนี่ยเรามาดูตรงนี้นะครับนะเรามาดูตรงนี้นะครับการบวก ในลักษณะการตั้งนะครับนักเรียน <coughs> ฉะนั้น เราก็จะตั้งเท่าไหร่ก่อนครับนะตัวตั้งของเราเรารู้แล้วว่าเป็น42ใช่ไหมนักเรียนนะเรารู้แล้วว่าเป็น42นะครับเราก็มาวางตรงนี้ครับนักเรียนนะ42นะ4จะอยู่ในหลักอะไรครับ4จะอยู่ในหลัก10ต่อไปหลักหน่วยก็จะเป็น2ใช่ไหมครับนักเรียนนะหลักหน่วยก็จะเป็น2นะครับ ฉะนั้น เขาให้เราไปบวกเท่าไหร่ครับให้เราไปบวกกับ5นะครับ5คือหลักหน่วยรู้ว่าหลัก10ครับนักเรียน5ก็คือหลักหน่วยนะครับนะ5ก็คือหลักหน่วยนะครับ เมื่อ5คือหลักหน่วยปุ๊บ5ก็ต้องอยู่ในหลักหน่วยนะครับนะก็จะตรงกับเลขอะไรครับนักเรียนนะสีเหลืองเห็นไหมนักเรียนนะก็จะตรงกับเลขอะไรครับ ก็จะตรงกับเลข2ที่อยู่ด้านบนของหลักหน่วยของ42นะ42 2คือหลักหน่วยนะครับ4คือหลัก10นะครับนะฉะนั้น5คือหลักหน่วยก็จะตรงกับหลักหน่วยที่อยู่ด้านบนนั่นเองนะครับนักเรียนนะ โอเคนะครับ นะเดี๋ยวเรามาทำการบวกฉะนั้นการบวกครูมาก็ได้บอกไปแล้วว่าเราจะทำการบวกถึงแม้ว่าเราจะไปเจอหลัก ล้านหลักอะไรก็ว่าไปนะครับแต่เราจะมาบวกทีละตัวทีละตัวนะครับซึ่งจำเอาไว้ให้ดีว่าบวกทีละตัวนั้นก็คือเริ่มตั้งแต่หลักหน่วยสู่หลักสิบหลักสิบสู่หลักร้อยหลักร้อยสู่หลักพันนะครับนะ ฉะนั้นเราจะเริ่มตั้งแต่ ตารางสุดก่อนนะครับนะหลักหน่วยก่อนนะเริ่มต้นตั้งแต่หลักหน่วยก่อน นะครับ อันนี้คือการบวกในลักษณะไม่มีการทดนะการบวกในลักษณะที่ไม่มีการทดโอเคนะครับนักเรียนนะ เราก็มาดู2 2อยู่ในใจนะ2อยู่ในใจปุ๊บ นะ ก็ไปนับเพิ่มอีก5นะก็ไปนับเพิ่มอีก5เอานิ้วขึ้นมานะครับเอานิ้วขึ้นมานะครับ สัก5นิ้วนะครับแล้วก็ค่อยปิดทีละนิ้วทีละนิ้วนะครับก็ได้แบบนั้นนะครับด้วย2อยู่ในใจเลยนะครับแล้วก็เราก็นับตัวเลขถัดไปไปเลยนะครับ3 4 5 6 7 3 4 5 6 7ฉะนั้น ได้เท่าไหร่ครับ2บวก5ก็จะได้7นะครับนักเรียน ตรงนี้ต่อไปนะหลักสิบหลักสิบตรงนี้นี่หลักสิบเลข4นี่นะครับ คือเลข4ตรงนี้ ไม่มีตัวบวกนะครับตรงนี้ไม่มีตัวบวกเลยไม่มีตัวบวกนะครับนะไม่มีตัวบวกฉะนั้นพอไม่มีตัวบวกนะครับนักเรียน เอามาวางอยู่ตรงนี้เลยครับนะดึงลงมาอยู่ตรงนี้เลยครับนะ นักเรียนไม่ต้องไปแกะอะไรมันดึงนะครับนะ ก็เอามาวางตรงนี้ไปเลยนะครับมาวางด้านล่างนี้ไปเลยนะครับนักเรียนนะก็คำตอบก็จะได้เท่าไหร่ครับก็จะได้47นะครับนักเรียนนะ ในกรณีที่ ไม่มีตัวบวกนะเราก็ไม่ต้องไปคิดเลยนะตรงนี้ไม่ต้องไปคิดเลยก็มาวางตรงนี้ได้เลยนะครับนักเรียนนะยากไหมครับนะ คิดว่าไม่ยากนะครับนะโอเคนะครับ เดี๋ยวคุณมากก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ